สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาเฉลยข้อสอบกันนะครับ โดยที่ข้อสอบที่ผมเลือกมามี2ข้อดังนี้ครับ
ก็คือข้อหนึ่งนะครับ เป็นของเข้ามเชียงใหม่นะครับ ปี38นะครับ
ข้อ2เป็นข้อสอบ Entrance ปี32นะครับ
เราจะมาเริ่มต้นที่ข้อหนึ่งกันนะครับ ก็คือแหล่งกำเนิดคลื่นให้คลื่นความถี่ 400 เฮิรตซ์ ความยาวคลื่น 12.5 เซนติเมตร เคลื่อนที่ในระยะทาง 300 เมตร จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วตัวแปรที่เขากำหนดให้มานะครับ ก็คือ f เท่ากับ 400 เฮิรตซ์ แลมดาเท่ากับ 12.5 เซนติเมตรนะครับ s เท่ากับ 300 เมตร แล้วก็เราจะมาขึ้นสูตรหา
ครับพี่
v กันนะครับ ก็คือ v เท่ากับ f lambda ทีนี้เราก็แทนค่าลงไปนะครับ ก็คือ v เท่ากับ 400 คูณ 12.5 นะครับ จะได้คำตอบมาเป็น v เท่ากับ 50 เมตรต่อวินะครับ
ใช่ไหมพี่
ถูกแล้วครับ
ครับ
พอเราหา v เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้สูตรนี้ต่อนะครับ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ เพื่อที่จะหาโจทย์ที่เขาต้องการนะครับ ก็คือแทนค่าลงไปเลยนะครับ เป็น 50 เท่ากับ 300t นะครับ 50 ส่วน 300t แล้วก็ย้าย t ขึ้นไปคูณนะครับ เป็น 50t เท่ากับ 300 แล้วก็ย้าย 50 ลงไปนะครับ ให้เหลือ t ตัวเดียว จะได้เป็น t เท่ากับ 300 ส่วน 50 จะได้คำตอบเป็น t เท่ากับ 6 วินะครับ แล้วก็จะตรงกับข้อคอควายคือ 6 วินาที ถูกแล้วครับ ในข้อหนึ่งก็เสร็จไปแล้วนะครับ
0ในข้อ2นี้นะครับ โจทย์มีอยู่ว่าในการสังเกตของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับ พบว่าเมื่อทำให้เกิดคลื่นโดนวงกลมในฐานนะครับคลื่นรัศมีของคลื่นวงกลมในเวลาต่างๆ เป็นไปตามกราฟดังรูปเลยนะครับ ถามว่าถ้านักเรียนกลุ่มนี้ทำให้เกิดคลื่นต่อเนื่องในฐานนี้ด้วยความถี่ 10 เฮิรตซ์นะครับ ยอดคลื่น2คลื่นที่อยู่ใกล้กันมากที่สุด จะมีระยะห่างกันกี่เซนติเมตรนะครับ จากกราฟนะครับ ตัวแปรที่เราได้ก็คือ S max นะครับ ก็คือ 50 T max ก็คือ 10 นะครับ
ต่อเลยครับ
แล้วเราจะใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ แทนค่าลงไปในสูตรเลยนะครับ s ก็คือ 50 t ก็คือ 10 นะครับ หลังจากนั้นเราจะได้ v เท่ากับ 5 เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ
ต่อเลยครับพี่
หลังจากที่เราได้ v นะครับ เราก็จะมาใช้สูตร v เท่ากับ f lambda นะครับ ซึ่ง v เรารู้อยู่แล้วและ f เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องการหาก็คือ lambda เราก็แทนค่าลงไปนะครับ และย้ายข้างเราก็จะได้เท่ากับ5ส่วน10นะครับ
เอาใหม่ได้ไหม
หลังจากที่เราหารกันเสร็จเราจะได้ lambda เท่ากับ 0.5 เซนติเมตรนะครับ
พี่ครับเอาใหม่ได้ไหม
ได้ครับ
ตั้งแต่ V กับ F ลำดาขอ
ได้ครับ เรามาเริ่มกันใหม่นะครับ เราจะเริ่มที่สูตรนี้นะครับ เราจะใช้ก็คือ v เท่ากับ f lambda นะครับ
ยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นเราแทนค่า v ก็คือ 5 นะครับ และ f ก็คือ 10 นะครับ
ครับผม แล้วก็
เราย้าย f มาหารนะครับ
จะได้เท่ากับอะไรครับห้า
และหลังจากนั้นจะเหลือ lambda ตัวเดียวนะครับ และ lambda ก็จะเท่ากับ 0.5 เซนติเมตรครับ
ครับผม อย่างนี้ใช่ไหมพี่ พี่ครับ
0.5 เซนติเมตรครับ
ครับผม
โอเค